ขอเก็บภาพนี้ไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับ เดี๋ยวว่าคุณท่านจะเดินทางมารับบิณฑบาตทางนี้ ก็เลยขออนุญาตวันนี้เป็นแถวยาวทีเดียวครับ โอ้ยงามสุคนนั่นแหละถ้าบ่งามผู้ใดสิมาแม่นบ่มาวัด เออนั่นแหละงามสุคน ขออนุญาตเก็บ
ออกวิดีโอบ่นั่น นั่งลงจำศีล
ติดแล้วติดแล้ว โอ้สุขภาพดีด้วยนะ ฮะ เอ้า ถ้าอ้วนบ่ไหวมั้ยอ้วน แม่นแม่นแม่น เออสาวน้อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ขออนุญาตนะครับ สักครู่นะครับ พระคุณเจ้าก็จะเดินมาทางนี้มารับบาตรกับญาติโยม ขออนุญาตเก็บไว้หน่อยนะครับขออนุญาตนะครับผม ไปเบิ่งใน YouTube วันออกพรรษาวัดบ้านเชือกในนะครับเข้าไปเบิ่งรถ
อาก็มา
บ่มา
บ่มา
ญาติแล้วย่างบ่ได้ดอกเพราะว่าเราจม
ก็มา ก็ได้ก็มาอยู่
บ่
ก็ได้ก็บ่
บ่มา
อ๋อ
เฮ้ยงานเขาเจ้าอยู่ ครับขออนุญาตนิดนึงผมเก็บภาพไว้หน่อยนะครับ สวยๆมีแต่ผู้งามๆครับมื้อนี้ ครับผม
หัวย้อนลง ขามเลย
รูปหล่อถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ขามเลยเนี่ย มาย่างมา
ถ่ายรูปหน่อย โอ้ เป็นแถวยาวเลยนะครับผมโอเคขอเก็บภาพ คนสวยถ่ายรูปหน่อย หนูไปดูใน YouTube วันออกพรรษาวัดบ้านเชือกในนะลูกนะเข้าไปดูเลย ขออนุญาตหน่อยครับ เป็นแถวยาวล้อม รอบ วัดเลยนะครับผม เห็นสู่คนได้เลยครับผม เข้าไปเบิ่งได้ครับผม อ๋อเป็นแถวยาวเลยนะฮะ จริงๆผมก็มาทุกปีแต่ปีนี้ เห็นแถวยาว โอเคสวัสดีครับไหวเป็นบ่
อันนี้บอก
ก็เก็บภาพหน่อย รูปหล่อทีเดียว ขออนุญาตนะครับขอเก็บภาพไว้หน่อย ไปเบิ่งใน YouTube ด้วยครับ ออกพรรษาวัดบ้านเชือกในเรานี่แหละ ขออนุญาตนะครับเก็บภาพไว้หน่อย จะให้อธิบายไปในตัวนะครับให้รูปภาพ ครับ ขออนุญาตนะครับขอเก็บภาพไว้หน่อย คนสวยถ่ายรูปหน่อย
ได้ไปหาคุณ
เข้าไปเบิ่งใน YouTube ด้วยรูปเด้อ
จ้า
จะเขียนไว้ว่า งานออกพรรษาวัดบ้านเชือกใน ครับครับ ครับ ผมก็ได้เวียนกลับมาอีกรอบนะฮะ พระคุณเจ้าก็มารับของ ทำบุญนะครับสำหรับ อุทิศบุญส่วนกุศลไปให้กับ ผู้จากไปหรือว่า อุทิศบุญกุศลสำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ อันนี้เป็นวัดบ้านเชือกในนะฮะ แต่วันนี้ลูกหลานมาเยอะทีเดียว ครับ เป็นประเพณีทางภาคอีสาน ครับก็เห็นลูกเห็นหลานมานะฮะร่วมทำบุญ ก็มีความ ประทับใจนะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมทำบุญช่วงออกพรรษา ของทุกปีนะครับ
พ่อใหญ่ว่าเอาลักไปขังไว้เฮียนยังเนาะ
มาพ่อใหญ่ถ่ายรูปหน่อยเด้อ ขออนุญาตครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม